สวัสดีครับท่านผู้ชม เก่งปาท่านผู้ชมมายามเบ็ด เบ็ดไอ้ฟอมของเรานะครับผม ที่เก่งใส่ไว้นะครับ นี่ครับผม ตามที่เก่งเห็นนะฮะ แต่เก่งใส่ไว้ในขอบนี่นะครับท่านผู้ชม แต่แหมตั๋วนึ่งมีปุ้นครับท่านผู้ชม ไก๋ๆ ฮะ เห็นก่อครับผม มันห่างจากฝั่งนี้ไปประมาณ 10 กว่าเมตรครับท่านผู้ชม เป๋นปัญหานั่นก็คือเฮาจะเยียะใดไปเอาครับ ปุ้นกั๋นนะครับผม เดี๋ยวเก่งขออนุญาตมาดูแถวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก่งว่าจะได้ดูฮะ ว่าจะได้เปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับผม แต่ตี้แน่ๆ ตั๋วปุ้นยุ่งแน่ครับท่านผู้ชม ลองดูซิ เหยื่อหมดหรือยัง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตั๋วนี้ติด อุ้ย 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 จ๋มครับท่านผู้ชม ไปแล้ว ไปแล้ว เอา เอา ปุ้น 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 เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห โอ้ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม เอา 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 ชม เอาแล้ว เอาแล้ว ดู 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 อุ้ย เอา ไอ้เหี้ย ได้เอาเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยว ให้เก่งหาทางเอา ให้ได้เอาเนี่ย เอานะครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไอ้เก่งขออนุญาตลงไปก่อนนะครับ น้ำนี่ก็ลึกพอสมควรนะครับผม ปลาอะไรวะ โอ้ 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 ปลาอะไรเนี่ย โอ้ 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 ปลาบู่ครับผม โอ้ โอ้โห นี่ครับ นี่ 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 โอ้ ได้ครับหนึ่งตัว เอาแล้ว โดนแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับนี่ โอ้โห ได้ลงน้ำทั้งคืนเลย อ๋อ แบบนี้นะครับ แบบฟอมตี้บ่ใค่มาใส่มันนะครับผม <laughs> ดูครับ ดู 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 โอ้ ได้หนึ่งตัวครับ เดี๋ยวครับ ขออนุญาตขึ้นฝั่งก่อน เปียหมดท่านผู้ชม ตายแล้ว ตายแล้ว ท่านผู้ชม นี่ โดนแล้วครับผม เอา แกะก่อนนะครับ โอ้ กิ๋นลึกครับท่านผู้ชม ตั๋วนี้เก่งต้องเก็บไปแกะตี้บ้านแล้วครับผม ขออนุญาตใส่ในถุงนี้เลยนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวเก่งจะปาท่านผู้ชมไปยามตี้ก๋างน้ำก็แหมอีกหนึ่งหลังนะครับผม ตี้มันลอยไปนะครับ มาครับ ขออนุญาตใส่ไฟก่อนนะครับผม โอ้ ใส่รองเท้าก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวไอ้เก่งจะลงไปกู้ตั๋วปุ้นนะครับผม ตั๋วปุ้นห่างจากฝั่งนี้ประมาณ 10 เมตรครับ แล้วเวลาต๋อนนี้ท่านผู้ชมดู 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ เดี๋ยวเก่งจะลงไปกู้ปุ้นนะครับผม เดี๋ยวเก่งขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะครับ ต้องลงไปกู้ครับท่านผู้ชม ไปครับผม ปลาอะไรวะ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยหลุดเอ้า หลุด เอ้า ตายแล้ว โอ้ เอาหลุด เรียบร้อยครับท่านผู้ชม หลุดไปแซบ เตียเก่งเอาขึ้นมานะครับผมให้เก่งจะเกี่ยวเหยื่อ แล้วก็ใส่ลงไปต่อแล้วครับ หนองน้ำนี่ ใกล้ๆหมู่บ้านครับท่านผู้ชมแล้วก็แหมอย่างนั่นก็คือ มันบ่ลึกนะครับผมก็คือหนองน้ำที่ไอ้เก่งมาตอดแห่ครับ ท่านนายพรานนะท่านผู้ชม นะครับผม ใส่เหยื่อแล้วก็จะโยนลงไปต่อนะครับ มาครับผม ใส่ลงไป นี่ครับอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนู้นเลย นี่ครับนี่เห็นตรงนี้ ลูกหนึ่ง ตัวนี้เขาก็จะโยน ตัวนี้ที่เก่งกู้มาตะกี้นะครับ โอ้เสียดายครับท่านผู้ชมรูดไปแซบ ไปครับผมไปหลังต่อไปเลย ไปครับ หลังนี้รอบนึงนะครับว่า เหยื่อมันมีอยู่ป่ะครับ โอ้ตัวนี้เหยื่อมีอยู่ครับผม ไปใส่ไว้ที่เดิม ไปครับ อีกหมายนึงครับผม นี่เก่งทดลองไปใส่แค่10 ตัวนะท่านผู้ชม อ๋อตัวนี้ ซ่อมเหยื่อก่อนนะครับ นี่เข้าไป ไปครับผม ตัวต่อไป โอเคครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวที่เราได้มานะครับผม ได้ปลาบูมาตัวหนึ่งครับ แต่แหมตัวนั้นมันรูดไปครับท่านผู้ชม ปลาบูกว่าตัวพอใหญ่อยู่นะครับผมนี่ ตัวนี้มันสามารถที่จะนั่นได้ครับไอ้เก่งก็เลยต้องเก็บไป แกะที่บ้านครับผม ไปครับท่านผู้ชมเก็บก่อนไปครับเอาไว้กันวันพุธเมื่อเช้านะครับผมเขาก็มายามด้วยกันรอบนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม มาถึงบ้านละ นี่ครับผม ปลาที่เราได้ตะกี้ <laughs> ปลาบูหนึ่งตัวครับผม กินลึกขนาดครับดู ว่าด้านในนะครับผม นี่ครับ ได้เก่งขออนุญาตจัดการก่อนนะครับผมโอ้เปียกหมดท่านผู้ชมได้เก่งขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพุธนี้เช้านะครับผมที่เราพยายามที่เหลือเนาะ ท่านผู้ชมเช้านี้ได้เก่งปลาท่านผู้ชมมายามเบ็ดโฟมของเรานะครับผม อยู่นี่ฮะแล้วก็ เตียบไปตามขอบนี่นะครับผมแต่ที่แน่ๆก็คือได้เก่งลงไปอยู่กลางน้ำปุ้นนะครับผม แล้วก็อีกจุดนึงคือตัวนี้ที่ลงตะคืนนะครับไปครับเดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างนะครับว่ามันจะมีตัวเขากันนะครับผมไปครับ ดูหลังแรกกันนะครับ นิ่งๆโอ้ เหยื่อมันจะค้างข้าหัวอยู่ครับผม เก็บครับเก็บ ถ้าบอกเก็บก็เดียวหายครับผม ถึงไหมจ๊ะ โอ้ ไม่โดนครับท่านผู้ชม สรุปผลงานของเขาก็คือ ได้ป๋าบูดคืนนะครับ แล้วก็ตั๋วตี้มันหลุดไปตั๋วนึ่งนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้สั้นๆ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าไอ้เก่งปาท่านผู้ชมไปทำอย่างนั้น รอติดตามชมนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปครับ ไม่หมานเลย